สวัสดีครับผมนพรสองเจ็ดนะวันนี้เราก็เดินทางมาไกลนะครับมาภาคอีสานนะครับมาชื่ออะไรนะตาดไฮ
ตาดไฮครับผม
ตาดไฮน้องเขาชื่ออะไรนะ
น้องคิงครับ
น้องคิงอ่าน้อง
น้องฮาร์ดครับ
น้องฮาร์ดนี่ วันนี้ก็น้องแจ็คกี้นะ แล้วก็น้องเอ็มนะครับก็ให้ตัวเบ็ดผมมามีกิฟพี่บอลติดมาด้วยในคลิปที่แล้วนะเดี๋ยวก็ได้ใช้นะครับ ตัวเบ็ดเนี่ยครับก็เป็นตัวเบ็ดพริมที่ออกใหม่ โซลแกนบอกใช้ยังไงก็ได้ให้ง้าง พูดเป็นเล่นไป ห้า เอ็กซ์ ใช้ยังไงให้ง้างเนาะ ก็ ไดโนเสาร์นพรเนี่ยก็เราก็เจอกันบ่อยนะครับไม่ว่าตกเคลื่อนย้ายหรือตกที่ไหนเนี่ยก็พยายามใช้ให้เกิดข้อผิดพลาดข้อเสีย ก็ยังไม่เจอนะครับสำหรับผม ตัวนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับตัวนี้ก็จะมี เจ็ด โอ ห้า โอ หก โอ นะเป็นตัวเบ็ดจากค่ายพิมพ์นะครับวันนี้ผมใช้แล้วก็ นี่ครับ เจ้าโซนิกที่นำมาใช้เหลือไม่เยอะแล้วนะครับก็จะนำมาใช้ในตกในทริปนี้ด้วยโซนิก นะครับก็มีน้องๆหลายคนเนาะที่ส่งเหยื่อส่งอะไรมาให้ผมได้เล่นได้สนุกก็ขอบคุณทุกคนแล้วก็ฝากแฮปปี้ฟ็อกไว้ด้วยครับตีนเตะนะขาเดี่ยว เค โอ นะครับไม่ลืมนะครับคนอย่างนพรสองพันเจ็ด ไม่ใช่วัวลืมตีแน่นอนบุญคุณน้องๆที่ส่งอะไรมาให้ใช้ขอบคุณสำหรับน้ำใจนะครับที่คิดถึงพี่เนาะแต่วันนี้ด้วยสภาพอะไรต่างๆด้วยปลาที่ไม่ได้ไซส์ใหญ่มากนะ สองถึงสาม โลนะคิงนะ
ครับผม
ก็มีโอกาสได้นะครับวันนี้ก็ผมก็เลย อ่าเลือกตัวเบ็ดขนาด ห้า โอ เกี่ยวโซนิกเรียบร้อยนะครับ สายที่ใช้ก็เป็นกันลาย พี สอง ลอกก็เป็น Black Devil นะ ซี ที คันก็เป็น ตัวนี้ก็บอกเลยว่าติดกันมาใช้กันมาพักใหญ่ละนะ ตัวนี้ก็ผมใช้เวทแค่สิบ สิบเจ็ดนะครับ สายนี้กันลายแน่นอนนะก็เดี๋ยวมาดูกันระหว่างปลาไซส์ ประมาณ สองถึงสาม โลเนี่ย ว่าจะ สนุกแค่ไหนนะครับก็เจอปัญหาแน่นอนกับไซส์ขนาดนี้นะ พี อี สอง กับคัน สี่สิบเจ็ด แล้วก็สภาพหมายในข้างล่างเนี่ยเป็นสลายหางกระรอกนะครับแล้วก็เป็นดอกจอก ดอกแหนอะไรก็คะกันไปนะครับเดี๋ยวมาวัดกันดูปลาที่นี่นี่จิบเนียนๆอย่างเงี้ยลองลองส่งดูนะครับ โซนิกนะ เสียงแม่งบอกเลยว่าดีมากนะครับ โอเคเดี๋ยวคอยติดตามผลงานนะฮะกันว่าจะได้มากน้อยเพียงใด อ๋อครับ
ป่าที่เขาก็บอกกันว่าเมื่อกี้นี่แหละก็เลยว่า
เช็คไม้เช็คมีด
ก็เลยว่าเกิดว่าเกิดได้ป่านี่นะ
ครับ อ๋อขอมาทำอาหาร
ที่ไม่ไปจะทำอาหารอยู่ส่วนกลางน้ำอ่ะ
มือมือ
ได้ครับได้ได้
อ๋อได้ครับ
สี่ห้าตัวหกตัวที่ว่ามัน
อ่าได้ครับ
ได้ครับได้ครับ
เอาเคฟเอาเคฟมาทำอาหาร
ครับ
ครับ
เอ่อลองเบิ่งว่าทำเพราะว่าชุมชนเขาเจ้าบ่กินเนื้อปลาแม่นบ่มาบ่กินปลานี่เด้แต่ผมยังบ่กินเลยเด้
ครับ
แต่ผม
อ๋อ
เดี๋ยวขอลองเดี๋ยวขออีกทีใจ
บัดนี้ผมก็เลยว่าอยากชิมเบิ่งคือกันนะ
เราเราอยากชิมปลาชะโด
เออก็เลยว่ายังบ้านอันเมื่อคืนนี่คุยกันกับประมงอยู่ประชุมกันก็เลยว่าโอ้ยท่านได้อยู่เด้หัวหน้าว่าผู้ที่เอาปลามาให้นี่ว่าพอดีเห็นทีมงานว่านี่ก็พอดีเกิดได้มันดอกว่า
ได้ครับ
ครับ
อาเตียโชคมันนะ
เกิดเกิดเอ้ข้าได้ ตรงนี้น้ำสินี่
กับเมื่อกี้เช็คกับอยู่กับไอ้ห้านะครับตัวละสองโลตัวหนึ่ง
เมียนบ่
แม่นครับตีไปว่าหนึ่งหันละ
นั่นนั่นนี่เลยนี่
โอ้เจ้าที่อยากได้ปลาเนี่ยผมนี่ดีดนิ้วอย่างนี้นี่ปักเดียวแหละโดดขึ้นเรือเพียบเดี๋ยวมาดูกันตอนกลางวัน
ทั้งนั้นยังว่า
ทำไหวหรือเปล่ากับข้าวแล้วเราตกอ่ะ
ใหญ่ ใหญ่นี่ตัวตัวเขา
โอ้โห
สองเดือนสามเดือนนี่ผมว่านี่ ปล่อยได้เลยเด้สามเดือน
มาแล้วมา ตามมาดูเม็ดเม็ดเลย ทำเหยื่อยางแล้ว มาแล้วตัวแรก โซนิก โซนิก โล โซนิกโลถูกดีครับ ไปแล้วหนึ่งตัวต่อหนึ่งชีวิต เขาใครเขาสั่งกับข้าวเรานะคิง
อ่าผู้ใหญ่บ้านครับ
ผู้ใหญ่บ้าน
ใช่ครับ
รู้จักไหมผู้ใหญ่บ้านสั่งผู้ใหญ่บ้าน
<laughs> พยาบาลสั่งพยาบาล <laughs> ผมก็ว่า
ให้หาปลาไปทำกับข้าว
ใช่ครับ
โอ้โซนิกนี่มันสั่งได้นะ
อะไรไม่รู้นะหนุนอยู่ข้างหน้า
อืม พวกลูกคอกเลยเราไม่อยากทำมันนะมันง่าย
ใช่ครับใช่
ปลาลายนี่ต้องร้องขอชีวิตแล้วนี่ไปที่ไหนเนี่ย โอ้ เอาตัวเล็กน้อยๆก็ ที่นี่เป็นการเขาบอกว่าชะโดที่นี่มันเยอะจัดนะเขาโทรตามนพรสองพันเจ็ดมาปราบนะ ว่ามนมนลัวเนี่ยตกกันจังเลยตกยังไงก็ไม่หมดโอ้เสียเวลาเวลา ต้องเดินทางไกลมาอีกแล้วเรา ปล่อยให้มนมาตกไม่หมดสักที โอ้โหตัวละสัก อ่า นี่รู้จัก gripper ไหม gripper โกเมซัส อ้าว กัดซะงั้น อืม อืม ตัวแค่เนี้ย เฮ้ยแต่ยังไงก็ ทะลุเลยนะเขาบอกให้ใช้ให้เหยียดได้ง้างโอ้ตาย ไปให้คนอื่นทำด้วยนะนี่ โซนิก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 ทะลุเลยนะครับคันแค่ weight อะไรอะสิบสิบสิบหกหรือสิบสิบเจ็ดอะไรนี่นะนะ เดี๋ยวดูก่อน น้องให้มา แบ็กเดวิลนะ สิบสิบหกนะครับ gripper จากโกเมซัสแขนจากโกเมซัสนะครับลอกเป็นลูซิเฟอร์ซีทีโอเคดูตัวกันต่อไปนี่มันเล็กๆ จิ๊บจิ๊บ
ใช่ ออเดอร์มันเยอะช่วงนี้ครับ
ไอ้ตามหนองหนองที่พี่ไปขับรถเนี่ยตามหมู่บ้านแมงหน่อยใหญ่มีชะโดหมดเลยไหม
มีเป็นบางพื้นที่ครับ
งานแบบนี้เป็นสลายเราต้องเปลี่ยนกิฟนิดนึงนะครับเพื่อไม่ให้เสียโอกาส เมื่อกี้แม่งกินไปแม่งยับไม่ต้องพูดเลยโลกว่า หนึ่งตัวต่อหนึ่งชีวิต ตาเบอร์นี้ มาเดี๋ยวมาดู เป็นกิโล เดี๋ยวเราลองมาดูเมื่อกี้เราตีสีเขียวเดี๋ยวนี้เรามาดูสีตองหน่อย มีเยอะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกัน ตัวเบ็ดนี่เป็นของพริมนะครับ ห้า โอ อันนี้ ห้า โอ ห้า เอ็กซ์ โอ้พระเจ้าตกยังไงให้เหยียดให้ง้างพี่ด้องทำให้หน่อย โอ้ครีมหนีบยังไม่อยากจะเหยียดเลย นับภาษาอะไร ตัวนี้ผมเกี่ยวลอดใต้ท้องนะครับ ตัวเบ็ด ห้า โอ เนี่ยพอดีเลยนะเกี่ยวตัวนี้กับโซนิกนี่ผมบอกเลย น้องๆหนูๆผู้หญิงใช้ดีผู้ชายใช้ได้ตรงนี้ก็จะมีตุ่มเกสรนี่มันเจ๋งมากผมบอกเลย ชอบนะไปตกปลา โอ้โหมันพิ้วซะเหลือเกิน เดี๋ยวเราใช้สีตองเลมอน ต้องใส่ไม่ต้องเก็บแล้วถุงเนี้ย <laughs> ก็ถ้าได้หมดนี่ก็ประมาณห้าสิบตัว ถ้าทำคอนเทนต์ตกชะโดร้อยโลบอกผมเลิกครับแม่งต้องตกเป็นร้อยอะ แต่ก็ยังไงก็จะตกให้หมดนะชาวบ้านเขาบอกว่า ขอเชิญคนที่ฝีมือดีมาเราก็เผอิญว่าฝีมือดีหน้าตาดีซะด้วย ดูกันต่อดีกว่าน้อง มาแล้วมา ตามมา โอ้ข้างล่าง อืม แล้วสูบเปล่าเนี่ย สลายไม่ได้ อืมอยู่แล้วตรงเนี้ยอืม เป็นคือรุ่นนี้ที่มันกินเราอ่ะ นี่แหละรุ่นเนี้ยที่มันกินเราอ่ะที่มันกินสาเหตุที่มันไม่ค่อยได้ตัวก็เพราะอย่างนี้แหละ เรียกอะไรอ่ะ
นับหนึ่งหมด
อะ
นับหนึ่งหมด เพื่อไม่ให้เสียหน้า
ครับแต้มเหมือนกันครับ
โอ้ย ถ้านพพรสองพันเจ็ดนับแต้มแบบนี้นี่โอ้ตายตายแน่แน่ เพื่อนๆล้อตาย ลูกศิษย์คงจะเลิกนับถือมาตกปลาที่นับแข่งกับเขา เนี่ยมันจะให้มันติดได้ไงครับ คือวันนี้แม่งบอกเลยว่ามันโหดร้ายกับผมมากเลยนะ โหดร้ายกับผมมาก ผมจอดตรงไหนลมพัดตรงนั้น อย่าให้รู้นะมึงใครแช่งกูงานนี้กูจะเล่นให้หนักเลย หืม
หน้าเรือห้าเมตร
เนี่ยที่มันจิบๆแล้วมันไม่ค่อยไล่เราอะปลาเบอร์นี้เลย ปลาปลาเบอร์แบบนี้ไม่ค่อยไล่ผิวน้ำหรอก อ่านับไปเถอะลูกเอ้ย
เอาไว้รับแขกครับ
ขอบคุณนะที่แวะมาให้ในความรู้สึกดีๆ
เอาไว้รับแขก
โอ้ย กูเชื่อมึงใจเกินร้อย แต่กูตอนนี้แม่งชักไม่เหลือที่จะเดินแล้วเนี่ยตอนนี้ มาอย่างไกล เห็นเห็นฟองไหมมันมันค่อยๆแตกนะ อ่ะอ่ะ แค่นี้มีโอกาสตาย นั่นไง